อ้อนเกวลิน มีรักต้องห้าม ก่อนอยากขอโทษ ยี่สิบ ปีที่หายไป อ้อนเกวลินกับความลับที่อยากบอกดูสัญญา หากพูดถึงอ้อนเกวลินคอร์ตแลนด์ เชื่อว่าหลายคนก็จะรู้จักดี นอกจากจะเป็นนางเอกมากความสามารถแล้ว เจ้าตัวก็เป็นนักร้องเสียงเพราะ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อ้อนนั้นได้เปิดใจผ่านทางรายการ หายไปนาน ยี่สิบ ปี ตอนนี้ก็มีลูกสองคนแล้ว อีคิว สิบ ขวบ ไอคอนจะ สี่ ขวบ ตอนที่อ้อนมาเล่นละครเห็นว่าพี่ดูนั้นเป็นคนพาไปเล่น เห็นว่าอ้อนอยากขอโทษพี่ดูด้วย มันเรื่องอะไร คืออยากจะบอกว่ามีชื่อเสียงมีละครให้ทุกคนได้เห็น มาจากการเลือกในวันนั้นของพี่ดู หลังจากที่เราชนะ Challenge เราก็ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลง แต่ก็พี่เขาพาไปแคสติ้งที่บริษัทหนึ่ง และนั่นก็คือผลงานชิ้นแรกที่พี่ดูเป็นผู้กำกับ เราก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมในการแคสติ้ง ก็คือวันแรกที่อ้อนได้เจอพี่ดู พี่ดูบอกให้ทำอะไรอ้อนทำหมดเลย แล้วพี่ดูก็บอกว่าฉันเอาคนนี้ ปรากฏว่าพอวันไปออกกอง ก็เรียบร้อย อยู่ๆเป็นอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อ้อนกลายเป็นนักแสดงที่เดินไปด้วยพูดไปด้วยไม่ได้ ต้องหยุด แล้วค่อยพูด ถึงขั้นที่พี่ดูพูดใส่หน้าอ้อนว่าพี่ผิดเองที่เลือกเรา ตอนนั้นเราก็รู้สึกอยากจากไป ร้องไห้ไม่รู้กี่รอบ บอกตัวเองว่าฉันจะไม่เล่นละครอีกแล้ว แต่ก็เล่นมาอีก ห้าสิบ เรื่อง ตอนนี้พี่ดูถ้าดูอยู่ อยากบอกอะไรกับเขา ไม่เคยมีโอกาสได้บอกพี่ดูเลย เพราะว่าอ้อนรู้สึกว่าอ้อนกลัวพี่ดู อยากขอบคุณพี่ดูมากๆที่เลือกอ้อนวันนั้น พี่เลือกไม่ผิด แล้วอ้อนมามีวันนี้ได้ก็เพราะพี่ดู มาจากการตัดสินใจของพี่ที่เลือกอ้อนในวันนั้น ไม่รู้ว่าจะกราบขอบพระคุณและทดแทนบุญคุณพี่ยังไง ขอบคุณมากๆ หลายคนบอกว่าอ้อนแต่งงานกับสามีรวย สามีเลี้ยงก็เลยหายไปจากวงการ ไม่ใช่เลย มันเป็นรักต้องห้ามหรือเปล่า คำว่าคู่ของคุณเป็นคู่ที่รักกันไม่ได้ ไม่ คือต้องบอกแบบนี้ พอรักกันแล้วมันดันมีประเด็นนี้ สั่งห้ามว่าไม่ให้รักกัน ก่อนหน้านี้อ้อนไม่เคยสปาร์กกับเขาเลยนะคะ คือรู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆ จนกระทั่งได้มีโอกาสได้นั่งคุยกัน ได้แลกไลน์ ประเด็นก็คืออ้อนอยากจะไปซื้อหนังสือ แล้วเขาชอบอ่านหนังสือ เขาแนะนำหนังสือให้อ้อนเล่มหนึ่ง อ้อนแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ย อ้อนก็ไปซื้อถูกเล่ม ส่งให้พี่ดูนะ แค่นั้นเอง หลังจากนั้นเขาก็เริ่มคุย กินข้าวหรือยัง ทำอะไร เราก็รู้สึกว่าเราอยากคุยกับเขา ทำไมรู้สึกดีจังเวลาได้คุยกับเขา